มาเดี๋ยวจะดูให้นะฮะแล้วก็จะตอบแบบตรงๆเลย ว่ามันใช่หรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวจะดูให้แล้วก็จะตอบตรงๆเลยว่ามันใช่หรือเปล่า ผมเป็นคนที่คนหนึ่งนะฮะที่โดนแบบนี้มาเยอะมากๆเอาความรู้สึกส่วนตัวนะอาจจะนั่งดูให้ จะได้จบประเด็นนะฮะ เห็นเดือดกันมันจริงๆมันไม่ควรมีแบบนี้ด้วยซ้ำนะครับ อ่ะ นั่งดูให้
นี่คือสะพานปลาเหรอ ฟอกเรียกสวนสนุก
คุณร้อยกูเนี่ย
อ๋อ ป๊อปปี้รอที่บ้านเขา
กูเจอปะกู
ขอคนเฝ้าเรเบล6คนด่วนๆ ไม่ต้องดักจุดแล้ว
แล้วมันจะขับหนีกูทำเพื่อ
สวัสดีครับมีเจอมังเปล่ายังไม่มีครับเพราะว่าฟอกพูดไปว่าอย่าเพิ่งหนูฟอกไม่รู้เรื่อง
เจอปะ มันเอาเรื่องกูมาปะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะเออทำไมเขาต้องขับหนีด้วยเนี่ย เออถ้าเป็นพี่กุลเขาต้องจอดแล้วดิ
กูมันโดนขโมยแล้วปะเนี่ย
ไม่รู้ เอ้าก็ไม่นี่ถ้าขับวนทำไม อ่ะเอ้า
อะไรอ่ะ
ลง
อะไรอ่ะ
เผื่ออยู่ข้างล่าง
เผื่ออยู่ข้างล่าง
นี่ เฮ้ยลงมาอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยว
จอดแล้วดิต้องขับหนีด้วยเนี่ย
มันเอาเรื่องกูมาปะเนี่ยปะ
เจอมังเปล่ายังไม่สวัสดีครับมี
อยู่ดีๆเนี่ยคนนี้ใช่ไหมอยู่ดีอยู่ดีเขากลับรถ
ยังไม่มีครับ
แล้วเขาไปเลย
พูดไปว่าอย่าเพิ่งหนูฟอกไม่รู้เรื่อง
มันเอาเรื่องกูมาปะเนี่ย
แล้วตรงนั้นมันมีกี่คน ผมไม่รู้ว่าตรงนั้นมีถ้าเรา เพื่อนเขาอาจจะอยู่ตรงนั้นก็ได้ตรงไอ้บอยและคนเนี้ย ให้โดนส่งจีให้มาตรงนี้ อะไรประมาณนี้
เออทำไมเขาต้องขับหนีด้วยเนี่ย เออถ้าเป็นพี่กุลเขาต้อง
ฮัลโหล ไอช็อตเนี้ยผมดูแล้วก็คือว่ามันมีคนนึงอยู่ข้างในคนนึง
สัมผัสจัด
ชื่อ คนนึงนี่แหละคนนึงอยู่ข้างในใช่ป่ะแต่โดนอุ้มส่วนไว้อยู่ตัวบั๊กอยู่ข้างในแล้วเขา ถือโทรศัพท์ไว้อยู่อะแต่ผมยังไม่เช็คข้อความนะว่าเขาส่งให้กันหรือเปล่า
ยังไงนะ
คือมีสกอตอีกคนนึงอยู่ข้างใน โดนอุ้มส่วนไว้อยู่แบบตัวบั๊กลอยอะ อยู่ข้างในลึกอยู่อะ
ไม่แต่ในที่กูเห็นเนี่ยคือไม่มี GPS แจ้งนะ
ก็นี่ไงก็ถึงบอกไงว่าต้องดูว่าอีกคนนึงอ่ะส่งให้ไอ้คันข้างหน้าหรือเปล่า งงปะ งงไหม คือมันมีคนนึงแต่ไม่ได้ตายนะอยู่ข้างใน โดนอุ้มส่วนบักไว้อยู่ก็คือแบบถือโทรศัพท์ส่งอยู่อะ แต่ผมไม่รู้ว่าคนที่ได้รับอะคือได้ข้อความหรือเปล่ากำลังตรวจสอบ งงปะ
มึงไม่มีทางตรวจสอบได้เอ็กกูจะพูดแบบ ตรงประเด็นเลยมึงไม่มีทางตรวจสอบได้
ไม่มันเช็คข้อความได้พี่
อ่ะมึงเช็คดิ
มันแต่ตอนเนี้ยคือมันเช็คอะมันไม่เห็นข้อความใหม่มันเห็นแต่ข้อความเก่า
อ่ะเห็นไหมก็คือเช็คไม่ได้
มันได้แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะเรียงยังไงใช้ไม่เป็น
อ่ะ
เดี๋ยวจะรอถามเอ็มดูให้ แต่มีคนอยู่ข้างในคนนึง
ข้างในไหนโกกว่ะ
มันอยู่ข้างในอ่ะมันอยู่ข้างในจริง
ไม่ข้างในไหน
ข้างในท่อน้ำอ่ะในท่อน้ำอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวกูว้าไป
อ่ะพี่มาเลขนี้
กูรู้อยู่ตรงไหนอยู่
พี่มาเลขหนึ่งเลขหนึ่งเลขหนึ่งพี่มาเลขหนึ่ง
นี่กูรู้อยู่ตรงไหน
อ่ะพี่มาเลขหนึ่ง
มันขับรถมาตรงไหนวะ
จอดแล้วดิ
พี่ลองถามเจ้าตัวเดี๋ยวพี่ถามเจ้าตัวไหม
ขับวนทำไม
เจ้าตัวรู้ดีสุดว่ามีคนอยู่ข้างในไหมผักชีอ่ะ
ใคร ต้องถามไอ้บอยอ่ะ เจ้าตัวหมายถึงเจ้าตัวคนไหนคนที่ตามไปอ่ะเหรอ
อันนี้เคสผักชี อันนี้ไม่ใช่เคสบอยอันนี้เคสผักชี
อ๋อที่มันเปิด stream แป๊บหนึ่งอ่ะนะ
อ่า
อ่ะตรงนี้ใช่ไหมแทงน้ำตรงนี้
พี่ต้องถามเจ้าตัวใช่ใช่ใช่
อ่ะ อ่ะแล้วยังไงต่อตัวอยู่ตรงไหน
เนี่ยพี่เข้ามาข้างในพี่เข้ามาในสุด
อ่ะที่ไอจีมันไอชีมันไอผักชีมันเปิด แป๊บหนึ่ง ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่าใช่ใช่ตรงนี้ที่มันเปิดแป๊บหนึ่งเปิดจอแป๊บหนึ่งแต่กูมองว่า
มันเปิดตรงไหนนะ
สำหรับพี่อ่ะสำหรับพี่นะมันตรงนี้ข้างนี้นี่เปิดประมาณข้างนี้นี่แถวนี้แหละเนี่ย สำหรับพี่อ่ะ ไม่มีทางรู้ด้วยซ้ำเว้ยว่ามันอยู่ตรงเนี้ยยังไงก็ไม่มีทางรู้อ่ะคนปกติถ่ายอยู่ตรงเนี้ยกูไม่มีทางรู้ด้วยซ้ำเว้ย ว่าจะ ว่าไอชีจะอยู่ตรงนี้หรือว่ากูไม่รู้แมปมันแล้วแต่คนกูไม่มีทางรู้ เนี่ย
ไหนพี่อยู่ไหนแล้วพี่เรียกอะไร
เลข6แต่บางคนอ่ะอาจจะรู้ บางคนอาจจะรู้แต่สำหรับพี่อ่ะพี่ไม่มีทางรู้เนี่ยที่ไอจีที่ไอชีอ่ะพี่ไปดูย้อนหลังมาอยู่ เนี่ยมันยืนอยู่เงี้ยแล้วมันก็เปิดจอ
เนี่ย
stream แป๊บหนึ่ง
อันเนี้ยผมเจอคนคนหนึ่ง
อืม
เนี่ยเขาอยู่ยืนตรงนี้ตรงนี้นะ
บักอะ
นี่ยืนอยู่ตรงนี้
กูบักอะ มึงปล่อยมึงลองลงเลย ไม่เห็นอะไรเลยอะพากูขึ้นบนก่อนเดี๋ยวกูบะลงมาเอง
แต่ยัง
กูบัก
พี่ขึ้นไปแล้วลงมา
อ่ะ อ่ะ
อย่างตรงเนี้ยมันมีคนนึงที่โดนอุ้มสวนอยู่ตรงเนี้ย
แล้วทำไมมันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ผมว่าต้องถามกันต้องถามเจ้าตัว
ฮะ
เนี่ยตัวมันค้างอยู่ตรงนี้เลยแบบเดินลอยๆค้างอยู่เนี้ย
ไม่แล้วมันส่ง GPS หรอส่ง GPS ให้อีกคนนึงหรอ
ก็นั่นน่ะสิก็นั่นแหละถึงรอตรวจสอบ
ไม่ส่ง GPS ก็คือไปรับเพื่อนถูกต้องไหม
ว่าเขาทำอะไร ก็คือเหมือนเขามาตรงเนี้ยรอบหนึ่งแล้วแล้วเหมือนไม่เจอใช่ปะ เนี่ยผมไม่รู้สถานการณ์พี่ต้องถามว่าเคลียร์ ผมไม่รู้ข้างในเนี่ยมันคืออะไร ผมเห็นแค่คนค้างอยู่เนี่ยคนหนึ่งที่แบบ บัคค้างอยู่อะ เนี่ยผมเห็นแค่เนี้ย
บักค้างยังไงอะ
ก็คือลอยอะตัวลอยอะเหมือนโดนอุ้มสวนอะมันมีคลิปอุ้มสวนอยู่อะ
งงอ่ะ
เอาไงอะ
อะไร
หมายถึงมันมีคนคนนึงอยู่ตรงนี้อ่ะพูดง่ายๆแค่นั้นพอ
อ่า
แต่ไม่รู้ว่าเขาคือยังไงอะไรยังไงเพราะว่าต้องถามภาคี
เอามึงไปดึงผักชีมาถามดิ เนี่ยอ่ะ
User was moved to your channel.
แต่สำหรับพี่อ่ะแต่สำหรับพี่อะ
ภาคี
ครับพี่
การที่ยืนอยู่ตรงเนี้ย มันสำหรับพี่อ่ะ
เล่าเหตุการณ์ในท่อให้ฟังหน่อย
มันไม่มีทางเขาอ่ะไม่มีทางรู้แน่นอนเว้ยอยู่ดีเขาจะมาตรงนี้ไม่ได้ไม่หมายถึงกูมองว่าเขาไม่รู้เพราะมันมีหลายสถานที่ นึกภาพออกไหม ไม่รู้ว่าเขาอ่ะจะรู้หรือเปล่าแต่ว่าเขาไม่มีทางรู้อาจจะเป็น timing สำหรับพี่นะที่พี่มองนะตรงนี้นะ
อีเล่าให้หน่อยในท่อคือยังไง
อ่าเหตุการณ์ใช่ไหมพี่หลังจากที่
อืม
นั่นแหละผม ออกตู้มามันก็เกิดแถวๆนั้นแหละเกิดข้างหน้าอุโมงค์ข้างหน้าอุโมงค์ฝั่งนู้นไม่ใช่ฝั่งทะเลนะครับ แล้วผมก็ว่ายมาสักแป๊บหนึ่งแล้วก็หาที่ยืนถ่ายแบบยืนเปิดจออะเปิดจอเล่น
อืม
นั่นแหละครับผมก็เปิดจอ
ไม่ไอเรื่องเปิดจอไอเรื่องเปิดจอของมึงอ่ะมันไม่มีทางรู้อยู่แล้วเว้ย คือยังไม่มียังไงก็ไม่มีทางรู้ map อ่ะ กูก็ไม่รู้ว่าคนเก่งขนาดไหนอย่างกูอ่ะกูก็ไม่มีทางรู้ map นะเว้ยตรงเนี้ยอาจจะเป็น timing ก็ได้ อ่ะต่อ
แล้วก็สักพักหนึ่งพอเปิดจอปั๊บผมก็ปิดต่อแล้วก็ว่ายน้ำต่อกะจะว่ายออกทางอุโมงค์ไปแล้วสักพักหนึ่งก็มีคนว่ายสวนกลับมา
ว่าย อ่ะ ว่ายสวนมึงกลับมา
ใช่ครับแล้วก็ลุมแล้วก็ต่อยใช่ใช่ว่ายมาหาผมเลยแล้วก็ผมก็ไล่ผมก็ต่อยกับเขาพักนึงอ่ะแล้วสักพักนึงเขาอุ้ม
ว่ายมาหามึง
อันนี้คือในท่อใช่ไหม
ผมผมก็เลยอุ้มกลับ
ในท่อใช่ป่ะในท่อใช่ไหมเหตุการณ์ในท่อใช่ไหม
อะไรนะครับ ใช่ครับในท่อเลย แล้วรู้สึกคนที่มาน่าจะเป็นเซฮาย ซึ่งเซฮาย ไม่รู้ว่าไม่รู้มีมันมีคนส่งมาให้ผมว่าเขามีชื่ออะครับที่ผมส่งให้พี่ดูอะ อันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกันว่ายังไง
ก็คือถึงขั้นถึงเท่าไหร่นะต่อยแล้วทำไงต่อนะ
ต่อยเสร็จปั๊บเขาตอนแรกอะผมก็กะต่อยกับเขาแหละสักพักหนึ่งเขาอุ้มผมแล้วทีนี้ผมก็เลยอุ้มสวนไปเลยเพราะว่าเขาอุ้มผมไปแล้ว แล้วทีนี้ก็พอเสร็จปั๊บ ยื้อกันพักหนึ่งเสร็จปั๊บผมก็รู้สึกว่าต้องหนีแล้วผมก็เลยแบบว่าใส่ถังแล้วก็ดำน้ำหนีไปเลย
เห็นเขาพกโทรศัพท์ถือโทรศัพท์บ้างไหม
ผมไม่ได้หันหลังกลับไปมองเลยครับ แต่ต่อยกับผมอยู่แน่นอนตอนช็อตนั้นแล้วเขาก็ตะโกนมาว่าพี่ผมตัวบั๊กผมตัวบั๊กอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมไม่ทันมองแล้วผมก็ว่ายไปเลย
อ่า ตัวบั๊ก ถ้าตัวบั๊กกูมองว่ายังไงก็ส่งจี ถ้าตัวบั๊กแล้วมึงก็ว่ายมาใช่ไหม
เพราะ
ใช่ครับ
ระยะ
ว่าไปเจอเพื่อน
ผมก็ว่ายไปเลย
ไกลไหมหมายถึงแบบไอ้นี่ไหมนานไหม
ข้างหน้า
ไม่นานมากครับว่ายไปสักพักหนึ่ง
อ่ะ ถ้าเคสเนี้ยกูมองว่าส่งจี
พอ นั่นแหละครับประมาณนั้น
น่าจะส่งจีแบบส่งให้มั่วๆแล้วคนนั้นแบบว่ารีบรีบไปเลยอะไรประมาณเนี้ย น่าจะส่งจีน่าจะส่งจี แต่มึงต้องดูหลักฐานการส่งจีถ้าอย่างนั้นอะ
ใช่ใช่ต้องดูหลักฐานอันนั้นอย่างเดียว
ถ้าไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่การถ้าไม่มีส่งจี ก็ ชัวร์ แต่แต่แต่แต
แต่ถ้ามันไม่ มีคนในเนี้ยคือมันชัวร์
่ แต่เซไฮมาตรงเนี้ย ได้ยังไงเขาอาจจะรู้จุดเพราะว่าเซไฮเคยเอ๋อปะ ใช่ไหม
ก็ต้องถามมาดูว่าเคยเออ
อันนี้ผมไม่รู้ครับ
เขาน่าจะเคยเอ๋อ
หรือเปล่า
น่าจะเคยเออแหละเพราะว่าจุดมันเป็นจุดที่ผมก็ไม่นึกว่ามันมีจุดตรงนี้ด้วย
ใช่ถ้าคนที่จะมาเลยแสดงว่าเคยเอ๋อ และตัวบั๊กปุ๊บอ่ะมาคือปกติคนเราอ่ะจะเอ๋อครั้งหนึ่งปุ๊บ แล้วก็จะมาดักที่ตรงนี้เป็นที่ประจำของเรา
User left your channel.
พอที่ประจำของเราปุ๊บเกิดเหตุการณ์ตัวบั๊กส่งจีเพื่อนจีรีบแบบเพื่อนรีบ ไปโดยที่ไม่คุยกับใครเลย
User joined your channel.
แบบตรงไปปุ๊บแล้วก็ไอ้นี่เลย ที่พี่มองนะอันนี้พี่มองแบบว่าไอ้นี่เลยนะ แต่ตอนเนี้ยทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ ต้องดูจีแค่นั้นจบประเด็น ถ้ามึงเช็คจีได้อ่ะ
อืม นี่แหละมันเหลือแค่ข้อความอยู่ครับที่ต้องเช็ค เพราะเหมือนน่าจะเช็คส่งข้อความส่วนตัว
แต่จุดเกิดตรงนี้มันอยู่อีกฟากหนึ่งของอุโมงค์เลยพี่
เอาเหรอ
ใช่ครับมันอยู่อีกฟากหนึ่งของอุโมงค์จุดเกิดอะผมเลือกที่จะว่ายไปทางไกลที่สุดเพื่อที่จะ
แล้วทางออกกี่ทาง อ่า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 
คิดว่าแบบเขาคงไม่มาทางเนี้ย
อ๋อ มันเกิดอีกมันเกิดไกลนู้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับอยู่อีกฟากหนึ่งของไอ้นี่เลยครับอยู่เกือบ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 ออกจากท่อเลยอะฝั่งอีกฝั่งหนึ่งตรงบ้าน ที่บ้านเยอะๆครับที่เป็นโค้งน้ำอะ
มันอยู่โค้งโค้งกลางโค้งยูเทิร์นอะเป็นตัวยูอะมันอยู่ระหว่าง
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ตรงนั้นแหละ
ไหน
ตัวยู
ผมก็เลยเลือกที่จะว่ายสวนไปทาง
ตรงไหนวะ
เนี่ยประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยประมาณที่อยู่เนี่ยพี่
นู้นแทนเพราะว่าคิดไว้ว่ามันทางไกลอะเขาไม่น่ามา
เนี่ยตรงเนี้ยตรงน้ำกูออกมาสุดทางน้ำแล้ว
ประมาณที่อยู่นะ
เนี่ยครับประมาณเกือบสุดทางน้ำแล้วตรงท่อ
โค้งมาโค้งหนึ่งอ่ะโค้งมาโค้งหนึ่งนั่นแหละอยู่ตรงเนี้ย
ออกมาไม่มีใครดักอะไรเลยครับผมก็เลยว่ายสวนไปฝั่งนู้นแทน
มัน
แต่ตอนว่ายมาเห็นเขากำลังว่ายเข้ามาเหมือนกันใช่ปะ
คือพอตอนแรกอ่ะผมว่ายไปไม่เห็นใครเลยครับว่าแล้วว่ายเรื่อยๆว่ายเรื่อยๆสักพักหนึ่งผมก็ปีนเล่นแล้วก็เปิดจอเลย พอเปิดจอเสร็จปั๊บผมปิดจอต่อแล้วก็ว่ายต่อสักพักหนึ่งแล้วเขาก็ว่ายสวนกลับมา
อ่ะ อ่ะฮะ ให้ตัดสินใจแล้วกัน
User joined your channel.
จริงผมก็ไม่ควรเปิดจอหรอก
ไม่เกี่ยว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 กับเปิดจอไม่เปิดจอ
มันจะเป็นดราม่าไงพี่
ก็ใช่ถูกต้องถูกต้องส่วนหนึ่งครับ
ส่งแบบทีไฟตาไฟหูไฟหรือเปล่านะแกก็รู้รู้ลืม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 
เห็นยัง
Sound microphone muted.
ครับลุง
ดูยัง
อะไรครับดูแล้ว คนไม่ได้อาบน้ำ
ใครไม่ได้อาบน้
เหม็นไง
ำไม่หรอกมีบางส่วนอาจจะเป็น timing ก็ได้
ใช่ผมมองว่าผมมองกูก็พูดในสิ่งที่แบบสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอีก way นึง
ใช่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 
แบบเขาขับมาเขาพลาดตรงนี้เขาไม่พูดกับเพื่อนที่เขาขับตามไป
ใช่ใช่ใช่
แต่เขาพูดแบบเฮ้ยพี่ผมว่ามันอาจจะมาตอนที่เราไปแล้วอ่ะ
ไม่มันคืออย่างนี้เดี๋ยวจะเล่าเหตุการณ์ก่อนมันมีเซฮาย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทุกเหตุการณ์นะมันมีเซฮาย ว่ายน้ำมาอะไรก็ไม่รู้อะแล้วที่เนี้ย ไอ้ผักอะ มันเปิดจอปุ๊บสักพักหนึ่งใช่ป่ะมันอยู่นานแล้วตรงนั้นอะพื้นที่ตรงนั้นมันอยู่นานแล้ว มันเปิดจอปุ๊บแล้วอยู่ดีอะ เซฮายก็ว่ายน้ำกลับมา แล้วทีเนี้ยเซฮายตัวบั๊กค้าง แล้วไอเนี้ยก็ แล้วมันก็ดูตามคลิปเลย
อ๋อ
เป็นไปได้ที่อาจจะส่งจี
อาจจะส่งจีก่อนค้างเพราะว่าก่อนค้างถูกต้องไหมตอนว่าอยู่แบบตามไม่ทัน
ไม่รู้อะประมาณนั้นกูก็ไม่รู้
ลุงฟังผมนะครับเมจิกมันคือมายากล
ใช่เชี่ยนี่
อ๋อเขาบอกว่ากุลหัวฟ้ากุลคนชื่อ
ใช่กุลไอหัวฟ้าที่แจ็คให้ไปด่านี่ไงคนที่ แจ็คให้ไปด่า1 ชั่วโมงอ่ะ
ไปช่างมันเอาตรงนี้ก่อนช่างมันตรงนี้ปล่อยไปให้
ลุงพลเดี๋ยวเอามาตู้ปะ
ต้อง